ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับน้องหล้าชาแนลนะคะ ตอนนี้เป็นอากาศตอนเช้า ตอนเช้าของวันพุธค่ะ ตอนนี้เอารถมาจอดไว้ เพราะว่าลูกชายอยากเดินมาโรงเรียน แม่ก็ต้องไปทำงาน อากาศดีค่ะ เดินเล่นแล้วสบายสบาย เดินกลับบ้านค่ะ รถมาจอดทิ้งไว้ แล้วก็พาเขาเดินมาโรงเรียน เขาอยากขี่สกูตเตอร์มาโรงเรียน <laughs> ขี่สกูตเตอร์มาโรงเรียน บักหล้าเห่อสกูตเตอร์ โอเค อากาศดีก็เลยจัดให้ คุณแม่จัดให้ นี่นะคะ เดินไป ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศ อากาศ แต่ก็เย็นอยู่จ้ะ เย็นอยู่ เย็นอยู่ ถือกล้อง มือใหม่ฝึกทำยูทูบนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศแถวบ้าน แถวโรงเรียน ผู้คนก็กำลังตื่น มันเป็นบ่าย ตอนเช้าสิเงียบมากเลย แต่ประเทศไอซ์แลนด์นี่เป็นประเทศที่สงบนิดหน่อย ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่าน แล้วดอกไม้ก็กำลังขึ้น ดอกไม้กำลังจะขึ้น นี่นะจ๊ะ ดอกไม้กำลังขึ้น ต้นไม้ก็กำลังมารับแสงแดด ต้นไม้ก็ดีใจ บรรยากาศดีมาก เมื่อวานนี้ฝนตก วันนี้ไม่รู้ว่าตกบ่ อากาศเปลี่ยนแปลงได้สามเวลาต่อวัน สามฤดูต่อวันนะจ๊ะ เห็นแดดออกอย่าดีใจเด้อ มันหนาวอยู่ หนาวอยู่จ้า หนาวอยู่ ได้เดินออกกำลังกายด้วย <laughs> ได้เดินออกกำลังกายนำ เว้าภาษาอีสาน เว้าภาษาอีสาน เว้าภาษาลาว ภาษาบ้านเฮา คนยโสเด้อจ้า คนยโส สาวยโส มาอยู่ไอซ์แลนด์หลายปีแล้วล่ะ อุ้ย ดอกไม้อะไรนี่ สวยจังเลย มูสเปียน เสียงนกก็ดีใจ เห็นแดด เสียงนก นกซัมเมอร์ เดินประมาณ 10 นาที 5 นาที 10 นาที ถ้าเดินเร็วก็ 5 นาทีถึงโรงเรียน 5 นาทีฮอดโรงเรียน ย่างเร็ว อันนี้มันจะมี เขาเฮ็ดไว้ให้เด็กน้อยเล่น อยู่แถวนี้จ้ะ หม่องนี้สิเป็นสำหรับให้เด็กน้อยมาเล่น เขายังไม่ได้เอาเปลมาใส่ อันนี้จ้ะ แดดดีมาก อากาศดี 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 นี่นะคะ อันนี้ก็จะลงไปอีกซอยหนึ่ง ข้ามถนนดูรถด้วย เดี๋ยวไปข้ามตรงนี้ดีกว่า แดด นี่จ้ะ พาเด็กๆมาเล่น พาเด็กน้อยมาเล่น หญ้างามมากเลย โอ้ย คิดถึงงัวบ้านเฮาเนาะ มาเกี่ยวเด้อพี่น้อง มาตัดเอาเด้อ มาตัดเอาเด้อ แดดอีหลี โอ้ย ดอกไม้สวย ดอกไม้สวย เฮ้ย ดอกไม้อีหยังสีม่วง ดู ดูดอกไม้ ดอกไม้อะไรสีม่วง สวยมากๆ อันนี้เพิ่นเอามาปลูกเหรอ มันเกิดขึ้นเองนะเนี่ย สวย สวยอีหลี อุ๊ย งาม งามอีหลี จ้ะ เดินกลับบ้าน เดินกลับบ้าน กี่โมงแล้วเนาะ หลานตื่นหรือยัง โอ้ ทางฝั่งโน้นก็จะเป็นชายทะเล ฝั่งโน้นจะเป็นทะเลจ้ะ มันเลยถึงลม แต่วันนี้ลมไม่มาก นี่ลมไม่มาก วันนี้ลมไม่มาก อันนี้สำหรับคนพิการจอด สำหรับคนพิการ อันซอยนี้ลัดมาตรงนี้ ลัดมาตรงนี้ก็ถึงบ้านแล้วจ้า บ้านอยู่ตรงนี้ ตรงตึกนี่ อยู่ชั้น 4 อยู่ชั้น 4 เลยพี่น้อง ย่างขึ้นบันได บ่มีลิฟต์ บ้านสมัยเก่า บ่มีลิฟต์ เขาปลูกหญ้าใหม่นะ เขาปลูกหญ้าใหม่ ถึงบ้านแล้วจ้า ถึงบ้านแล้วค่ะ บ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องหล้า Channel แหน่เด้อจ้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ